และนี่ก็จะเป็นกล่อง Blox Fruits นะครับเป็นกล่องโค้ดลับมันเองนะแพ็กเกจโคตรสวยพี่บอกเลยนะครับเรามาดูซิว่าพี่เนี่ยจะได้ผลปีศาจอะไรนั่นเองนะครับ3 2 1โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยผู้น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เราอยู่ในส่วนเกม Roblox map Blox Fruits นั่นเองในส่วนคลิปวิดีโอนี้ก็ตามปกคลิปเลยนะครับวันนี้แอดมินส่งมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับส่งตรงจากเมกาเลยนะครับผมสำหรับกล่องโค้ด Blox Fruits นั่นเองนะครับคลิปนี้จะมีโค้ดอะไรบ้างจะได้โค้ดอะไรนะครับก็คือคลิปนี้พี่จะมาแจกโค้ดกันด้วยนะครับผมสำหรับที่พี่ซื้อมาเนาะตอนนี้ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับกล่องโค้ด Blox Fruits มาเป็นเซตเลยบอกเลยว่าโคตรสวยโคตรตึงโคตรอันตรายนะครับบอกเลยนะครับมาก่อนจะเปิดคลิปกันเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวพี่จะสุ่มผลปีศาจก่อนแล้วกันนะครับในส่วนโลกที่3ดูซิว่าพี่เนี่ยจะได้ผลอะไรสำหรับคลิปนี้จะเกลือหรือเปล่านะครับจะดวงดีหรือเปล่าอย่างคลิปที่ผ่านมานะครับบอกเลยว่าโคตรเกลือแต่คลิปนี้ยังไงครับโอ้โหผล diamond นะครับเรียบร้อยก็เกือบเกลือไปนะครับใช้คำว่าเกือบเกลือเลยแล้วกันเพราะว่า สังเกตที่ผลนะครับผมก็คือจะอยู่ด้านล่างสุดเลยนี่ครับเกือบล่างนะถ้าเป็นขอบสีเทาก็คือจะเกลือเลยแต่ว่าอันนี้เกือบเกลือไปก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพี่ขอเก็บไว้ก่อนแล้วกันเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวขอเช็คผลปีศาจก่อนเผื่อผลมังกรเผื่อฟุกขายอะไรอย่างนี้นะเพราะว่าตอนนี้ก็คือปิดปรับปรุงอัปเดตอยู่นะสำหรับเรื่องของผลมังกรเนาะเดี๋ยวพี่ดูก่อนนะครับนี่ครับขึ้น in progress เหมือนเดิมนะครับไม่สามารถซื้อได้ไม่สามารถกด gift ได้นั่นเองนะครับก็ถือว่าต้องรอกันต่อไปนะครับทีนี้เรามาดูกันดีกว่านะครับในส่วนเรื่องของกล่อง Blox Fruits ที่พี่สั่งมานะครับจากอเมริกาตอนนี้มาเป็นถึงไทยเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่น่าจะเป็นคนแรกที่รีวิวในประเทศไทยพี่ต้องขอบอกไว้อย่างนี้เลยแล้วกัน ไม่เห็นใครรีวิวนอกจากฝรั่งนะพี่ก็เลยสั่งรีวิวในไทยดีกว่าจะเป็นยังไงนะครับคลิปนี้ก็เลยมารีวิวกันนะครับแต่ว่าถ้าพี่ได้2โค้ดพี่ก็จะแจกน้องโค้ดหนึ่งแล้วก็พี่จะใส่ในคลิปนี้อีกโค้ดหนึ่งดูซิว่าพี่เนี่ยจะได้เป็นผลอะไรนั่นเองนะครับมาเรามาลุ้นกันเลยนะครับผม
ยอดขายอันดับหนึ่งของไทยกว่า2 ล้านไอดีสมาชิกเยอะที่สุดในไทย ไก่ตัน0 บาท ลงทุกวันศุกร์เวลา3ทุ่ม ไก่ตัน1 บาท ลงทุกวันเวลา4ทุ่มเวชช็อปมีขายทุกแพลตฟอร์ม สนใจกดที่ลิงก์ใต้คลิปแล้วไปลุยกันเลย
และนี่ก็จะเป็นกล่อง Blox Fruits นะครับเป็นกล่องโค้ดลับมันเองนะเพื่อจะลุ้นผลปีศาจนะครับนี่ครับแพ็กเกจโคตรสวยพี่บอกเลยนะครับตอนนี้ของมาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูเลยนี่ครับสำหรับแพ็กเกจนะครับนี่จะจัดเรียงมาแบบนี้สวยๆเลยนะครับผมเดี๋ยวพี่จะจับกล่องแรกมาดูนะครับดูซิว่ากล่องนี้เนี่ยจะมีอะไรนะครับอันนี้ให้ดูรายละเอียดของผลปีศาจที่เราจะได้นะครับก็จะมีรายละเอียดบอกครบเต็มเลยนะครับผมสำหรับกล่องนี้นะครับทีนี้ วิธีการเปิดก็จะเปิดด้านบนแบบนี้ออกมาเลยนะครับทีนี้ด้านในมันก็จะมีถุงอยู่ถุงสีฟ้าแบบนี้เลยนะครับเขียนว่า Blox Fruits นั่นเองนะครับนี่ครับเปิดขึ้นมานะครับทีนี้ก็จะมีด้านในแบบนี้นะครับก็จะเป็นเหมือนตุ๊กตาด้านในนะครับจะเป็นอะไรเรามาเปิดกันดีกว่านะครับเรามาลุ้นกันว่าพี่เนี่ยจะได้เป็นตุ๊กตาผลปีศาจอะไรนั่นเองนะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บเปิดออกมาแล้วนะครับผมเปิดออกมาปุ๊บแล้วก็ดึงออกมาครับนี่ครับเป็นผลน้ำแข็งบอกเลยว่าโคตรสวยเลยนะครับนี่เป็นแบบนี้มาเลยนุ่มๆแบบนี้นะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะมีทางด้านของการ์ดนะครับเป็นการ์ดโค้ดนั่นเองนะครับนี่แพ็กเกจโค้ดสวยแล้วก็เป็นเหมือนตุ๊กตานุ่มๆแบบนี้นะครับผมทีนี้มันจะมีการ์ดด้านล่างแบบนี้นะครับจากนั้นก็เดี๋ยวพี่เอากรรไกรมาตัดออกนะครับมันจะมีแบบสายนี้อยู่นะครับเราตัดออกไปเลยปุ๊บแบบนี้ออกมานะครับก็จะเป็น2การ์ดแบบนี้นะครับตอนนี้พี่ได้มาละ2การ์ดเลยสวยๆเลยนะให้เราพลิกไปด้านหลังแบบนี้นะครับมันก็จะปิดอยู่นะครับเราต้องใช้เหรียญนะครับหรือว่าอะไรก็ได้นะครับมาขูดด้านหลังออกนะครับมันจะมีโค้ดอยู่นั่นเองนะครับนี่ครับพี่ขูดมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็จะมี2โค้ดด้วยกันนะครับเดี๋ยวพี่เนี่ยจะเอาอีกโค้ดนึงไปใส่แล้วก็อีกโค้ดนึงแจกนั่นเองนะครับใครอยากได้ก็เอาไปใส่ได้เลยนะใส่ได้คนเดียวเท่านั้นมาเราไปดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้พี่ได้โค้ดมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับจากนั้นให้เรากดไปที่กล่องของขวัญเหมือนเดิมนะครับเพื่อจะใส่โค้ดนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่ขอใส่โค้ดเลยแล้วกันนะครับโค้ดที่ได้มาเมื่อกี้เนาะพี่จะใส่เป็นโค้ดนี้แล้วกันเนาะส่วนอีกโค้ดนึงเนี่ยเดี๋ยวพี่จะแจกเลยแล้วกันใครที่อยากได้ก็เอาไปได้เลยนะครับพี่ให้ฟรีใส่ได้คนเดียวเท่านั้นนะครับก็จะมีโค้ด 55UKJ แล้วก็ 7X นะครับแล้วก็ J8BBR นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นโค้ดที่พี่เอามาใส่โค้ดหนึ่งเพื่อจะรีวิวนั่นเองโค้ดหนึ่งพี่แจกฟรีไปเลยแล้วกันนะครับมาเรามาดูซิว่าโค้ดนี้เนี่ยพี่จะได้เป็นผลอะไรนั่นเองนะครับจากนั้นก็กดแลกรับหรือว่า redeem ไปได้เลยนะครับจากนั้นมันจะเด้งสีเขียวด้านล่างแบบนี้สำเร็จเรียบร้อยนะครับจากนั้นตอนนี้ได้กล่อง fruit box มาเป็นที่เรียบร้อยกดไปที่เมนู item จากนั้นก็เลื่อนลงมาด้านล่างสุดนะครับมันจะเป็นกล่องสีเขียวๆอยู่ตรงนี้นี่ครับผมเป็นกล่อง fruit box นั่นเองนะครับจากนั้นเหมือนเดิมกด redeem หรือว่าแลกรับไปเลยนะครับเรียบร้อยมันก็จะเป็นกล่องสมบัติมาแบบนี้จากนั้นเดี๋ยวพี่จะเปิดไปเลยแล้วกันนะครับเรามาดูซิว่าพี่เนี่ยจะได้เป็นของรางวัลอะไรจะได้ผลปีศาจอะไรนั่นเองนะครับ3 2 1 เปิดไปเลยนะครับผมได้เงินเบลี100,000นะครับเงินม่วง827แล้วก็เป็นผล love นั่นเองนะครับไม่รู้ว่าผลจะเข้าเลยหรือเปล่านะครับก็คือต้องรอสักพักหนึ่งนะครับผล love ก็จะเข้าเองตอนนี้ยังไม่เข้านะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับโอเคนะครับก็เป็นไงกันบ้างนะครับผมสำหรับกล่องโค้ด Blox Fruits นั่นเองนะครับพี่ก็ใส่ให้ดูเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็อีกโค้ดหนึ่งพี่แจกนะครับใครได้ไปก็แสดงความยินดีกันด้วยนะครับก็คือกล่องนี้เนี่ยก็จะมีทางด้านของ2การ์ดเขียวนะครับที่ห้อยมาเนาะก็จะมี2โค้ดนั่นเองนะครับเพื่อจะได้เป็นผลไม้ปีศาจนั่นเองนะครับแต่ว่าไม่ถาวรนะสำหรับการ์ดเขียวนะก็จะเป็นทางด้านของผลกล่องในคลังนะครับถ้าเรากินก็คือจะมาอยู่ในตัวแต่ไม่ถาวรแต่ว่าถ้าเป็นกล่องชมพูกล่อง super fruit box เนี่ยก็คือจะเป็นกล่องถาวรเลยนะครับเป็นผลถาวรเลยนั่นเองก็จะประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผมมารีวิวให้ดูว่ากล่องนี้เป็นกล่องโค้ดอะไรนะครับแล้วก็แพ็กเกจดูสวยไหมนะครับพี่ก็รีวิวให้ดูหมดแล้วนะครับก็จะประมาณนี้ EP ต่อไปเนี่ยจะเป็นอะไรนะครับก็อย่าลืมดู คลิปถัดไปกันด้วยนะก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับถ้าวิวดีๆนะครับผมเดี๋ยวพี่จะทำ EP ต่อไปแน่นอนก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้ลาตัวไปก่อนนะครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับ